เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกัน กับเรื่องนี้นะจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่เรื่องนี้แต่ว่าขอนิดนึงก็แล้วกันถือเป็นการแลกเปลี่ยน เป็นการมองต่างมุมก็แล้วกัน นะ และการมองต่างมุมเนี่ยมองต่างมุมเนี่ยคำนี้ฮิตขึ้นมาเพราะว่าอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองท่านทำรายการที่ชื่อว่ามองต่างมุมทางช่องสิบเอ็ดในอดีต นะ ผมยังดีใจเลยนะผมเป็นนักข่าวเพิ่งทำนักทำข่าวมาปีหนึ่งมั้ง นะตอนนั้นอยู่หนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่านิตยสารข่าวพิเศษออฟฟิศอยู่ถนนพิชัย นะ ผมก็ได้ไปนั่งฟังเป็นเทปแรกนะแล้วก็ ทีมงานอาจารย์เจิมศักดิ์ก็บอกให้ช่วยตั้งคำถามกับวิทยากรหน่อยตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเทปนั้นเนี่ยมีท่านอนันต์ปัญญารชุนมีอาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์ด้วยนะอีกคนจำไม่ได้แหละนะ ก็เป็นรายการที่ดีคนก็เลยติดปากคำว่ามองต่างมุมคือเวลาเราจะเถียงใครเพื่อให้มันดูซอฟต์เนี่ยเราจะใช้คำว่าขออนุญาตมองต่างมุมนะครับอ่า เมื่อวานอันนี้เป็นเป็นโพสต์ที่ก็ฮือฮามากเพราะคนก็แชร์กันเยอะ อาจารย์เจิมศักดิ์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้นะครับ หัวข้อว่าภูมิใจไทยไม่ต่างจากไทยรักไทยวงเล็บเพื่อไทย ก็มีเหตุผลประมาณสิบข้อที่สนับสนุนในข้อสรุปดังกล่าว เช่น นะ หนึ่งรวบรวมกลุ่มบ้านใหญ่ระบบอุปถัมภ์ท้องถิ่นที่มีอิทธิพลผลประโยชน์ สามารถคุมคนที่อยู่ใต้อำนาจความคุ้มครองในพื้นที่ ให้ย้ายเข้ามารวมอยู่ในพรรคเดียวกัน สอง ใช้อำนาจและเงินดูดพรรคขนาดเล็กและกลุ่มสสมุ้งในพรรคอื่นเข้าควบรวมเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งแล้วจัดสรรโควต้า รัฐมนตรีให้แต่ละกลุ่ม นะครับ โดยแบ่งกระทรวงตามงบประมาณและโครงสร้างอำนาจผลประโยชน์ สาม มีการดูแลสสเป็นรายเดือนรายครั้ง รับการวิ่งเต้นช่วยเหลือเพื่อดูแลคนในพื้นที่อุปถัมภ์ระบบระบบพวกพ้อง สี่ มีการวางแผนเสมือนธุรกิจ ส่งคนเลือกตั้งโดยกำหนดวงเงินยิงกระสุนในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปมีการทำโพลเพื่อเช็คคะแนนนิยมหากคู่คี่สูสีกับคู่แข่งจะได้ทุ่มทรัพยากรกระสุนแต่หากชนะขาดหรือแพ้ขาดงบประมาณก็จะน้อย มีเจ้าของพรรคกำหนดทิศทางเป็นเสมือนเจ้าของธุรกิจ พรรคเหล่านี้จึงมีจิตวิญญาณของพรรคอาจหลบซ่อนอยู่ในต่างประเทศอยู่ในคุกหรืออยู่ในสนามแข่งขันก็ได้ มีพรรคขนาดกลางเล็กเหมือนบริษัทลูกเป็นพันธมิตรในการเลือกตั้งเจ็ดเป็นเจ้าของสื่อ หรือมีอิทธิพลทางการเงินเหนือสื่อมวลชนบางประเภท เมื่อกฎหมายห้ามไม่ให้เป็นเจ้าของหรือถือหุ้นสื่อก็มีวิธีทางอ้อมในการแทรกแซง นะ เจ็ดไม่นิยมการดีแปดไม่นิยมการดีเบตประชันวิสัยทัศน์และนโยบายสู่สาธารณะจึงหลีกเลี่ยงและจะไปเฉพาะเท่าที่จำเป็น เก้าหัวหน้าพรรคหัวหน้ามุ้งเกิดและเติบโตในระบอบทักษิณย้ายและเปลี่ยนพรรคตามสถานการณ์ที่จะได้อำนาจและผลประโยชน์ สิบสมัยไทยรักไทยเคยใช้เทคโนแครต คือดรคณิต ณ นครนายแพทย์เกษมวัฒนชัยดรธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์มาบังหน้าสุดท้ายทั้งสามท่านก็ทนอยู่ไม่ได้ ส่วนภูมิใจไทยได้ดรเอกนิติคุณสุปจีคุณศรีศักดิ์มาเป็นเทคโนแครตซึ่งก็ต้องดูกันต่อไป เพราะนั้นอาจารย์ก็สรุปว่าจึงไม่แปลกใจที่พรรคภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าธรรมจะจับมือกันครอบครองประเทศไทย เราสูญเสียงบประมาณเพื่อพิธีกรรมในระบอบประชาธิปไตยให้ดูทัดเทียมอารยะประเทศนี่คือ Facebook ของดรเจิมศักดิ์ปิ่นทอง นะอ่า ทีนี้ มันมีบางประเด็นที่ผมขออนุญาตมองต่างมุม นะเอาเรื่องแรกก่อน เรื่องการรวบรวมกลุ่มบ้านใหญ่ คือตอนนี้เนี่ยมันก็มีกระแสพยายามจะ โจมตีในประเด็นนี้ ว่าพรรคนี้มันมีแต่พวกบ้านใหญ่ คำถามที่หนึ่งก็คือว่าเรานิยามบ้านใหญ่ว่าอย่างไรครับ ในความเป็นบ้านใหญ่ในตัวของมันเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องเลว บ้านใหญ่ อาจจะเริ่มมาจากคนธรรมดาที่เขาทำมาหากิน แล้วสะสม ทุน นะเป็นทุนท้องถิ่น นะหรือ มีชื่อเสียงหรือเล่นการเมืองนะจนได้รับการยอมรับประกอบอาชีพต่างๆ นะ แล้วก็เป็นครอบครัวที่มีบารมีได้รับการยอมรับในพื้นที่ นะ จะเล่นการเมืองเองหรือจะส่งลูก ลงก็สุดแท้แต่ นิยามแบบนี้คือเป็นนิยามที่เรายอมรับกันทั่วๆไป บ้านใหญ่ไม่ใช่รังโจรครับอาจารย์เจิมศักดิ์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองไหนจะมีบ้านใหญ่มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ประเด็นมันอยู่ว่าไอ้คนที่อยู่บ้านใหญ่นั้นทำผิดกฎหมายหรือไม่ ทำในสิ่งที่ชั่วร้ายหรือไม่ก็ต้องว่ากันไปเป็นกรณีกรณี ถูกไหมครับ คือมันก็ไม่เป็นธรรมคือเขาก็มีสิทธิ์จะเล่นการเมืองอะนะ เหมือนอย่างบางพรรคอะอย่างคุณธนาธรเนี่ยคุณธนาธรก็บอกว่าผมไม่ใช่บ้านใหญ่แต่คุณธนาธรคือทุนใหญ่ ต่างอะไรกันไหมครับ คือทุกคนที่เป็นคนไทยมีสิทธิ์ที่จะเสนอตัว แล้วบ้านใหญ่หลายๆจังหวัดเนี่ยเขารุ่นลูกรุ่นหลานเขาไปส่งลูกไปเรียนมีเงินมีทองจบปริญญาโทจบปริญญาเอกเขาก็มีสิทธิ์จะเสนอตัวมารับใช้บ้านเมือง แล้วหลายๆบ้านในจังหวัดของเขาเนี่ย คนเขาก็รักเพราะเขาอะไรเขาดูแลคนในจังหวัดในพื้นที่เขาได้โอเคเราไม่ได้ไปการันตีทุกคนว่าบ้านใหญ่ทุกบ้านดีหมดสะอาดหมดก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะไปการันตีแต่การที่จะไปเหมารวมว่าพรรคการเมืองนี่มีบ้านใหญ่เยอะ มันชั่วมันเลวมันมันก็ไม่แฟร์กับเขา คำถามคือว่ามีพรรคใหญ่ไหนบ้างที่ไม่เคยมีบ้านใหญ่อ่ะผมถามหน่อย นครศรีธรรมราชเนี่ย บ้านใหญ่ไหมครับ คุณชัยชนะเดชเดโชนี่ก็ เขาก็เป็นตระกูลการเมืองมาตั้งนานเขาก็ทำประโยชน์นะตระกูลบ้านเขาเนี่ยแม่เขาก็เคยเป็นนายกอบจก็ทำผลงานทำอะไรต่างๆให้ชาวนครมาก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์ นะหรือในยุคประชาธิปัตย์รุ่งเรืองเนี่ยสสใต้ ก็บ้านใหญ่เยอะแยะไปหมดเลย มันก็ไม่ได้แปลว่าบ้านใหญ่แล้วมันจะต้องชั่วต้องเลวเนี่ย เรามีกฎหมายนี่ครับใครทำผิดกฎหมายก็ไปดำเนินการ นะจะซิกแซกเรื่องกฎหมายเรื่องกฎหมายอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ บ้านใหญ่มันเป็นมันมันเสียหายตรงไหนนะคือตอนเนี้ยพยายามจะมัดรวมโอ้ยนี่บ้านใหญ่เยอะถ้าบ้านใหญ่เยอะแปลว่าเลวอย่างนั้นเหรอฮะ นะ แล้วแล้วการที่ไปบอกว่า บ้านใหญ่ระบบอุปถัมภ์ท้องถิ่นมีอิทธิพลผลประโยชน์ควบคุมคนให้อยู่ใต้อำนาจในความคุ้มครอง อันนี้ก็เป็นความคิด นะมันก็ยังไม่ได้มีข้อพิสูจน์ในเชิงประจักษ์ นะครับ ว่าว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่ามันอาจจะมีและไม่มี นะครับไอ้เรื่องการ ดูดพรรค เรื่องมุ้งสสเนี่ย มีพรรคไหนไม่มีมุ้งครับ นะ พรรคไหนไม่มีมุ้ง นะพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยที่มีปัญหาการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เนี่ย ก่อนหน้านี้ มันก็มีปัญหาเรื่องมุ้งถูกไหมครับ คือไอ้เรื่องมุ้งกับเรื่องการพรรคการเมืองเป็นเป็นเรื่องปกติครับ ในโลกความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ นะหรือเรื่องสื่อเหมือนกันครับ เป็นเจ้าของสื่อมวลชน หรือมีอิทธิพลทางการเงินเหนือสื่อมวลชนบางประเภท วันนี้เนี่ย ไม่เฉพาะพรรคภูมิใจไทยนะพรรคที่ถูกจับจ้องเรื่องสื่อมวลชนมากที่สุดคือพรรคส้ม เพราะมีคนในตระกูลเดียวกับธนาธรเนี่ยไปถือหุ้นสื่อไว้หลายช่องเลย นึกจะออกเมื่อไหร่ก็ออกทีวีเมื่อไหร่ก็ออกได้ นะฮะ หรือก่อนหน้านี้อ้าวไหนๆพูดก็ไหนๆพูดก็ต้องพูดกันนะ เราเคยมีทีวีดาวเทียมใช่ไหมครับ บลูสกายเนี่ย ของใครอะครับ ฟ้าวันใหม่นี่ของพรรคใครฮะ ก็รู้กันอยู่แล้ว นะฮะอันนี้นี่ผมก็เอาเรื่องแบบนี้มาพูดไม่ได้โจมตีนะแต่ว่า ก็หยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันให้ฟังเรื่องโควต้าหรือเรื่องเทคโนแครต เรื่องนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ เรื่องเทคโนแครตเนี่ยนะครับเข้าใจว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับคุณสุปจีคุณศรีศักดิ์คุณเอกนิติเนี่ย ก็ถูกตีแหละว่าเป็นเพียงพวกหน้าเค้ก นะ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นระบบโควต้า ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยระบบการเมืองไทยณปัจจุบันนี้นะครับเราไม่เอาการเมืองในอุดมคติซึ่งมันยังไม่เกิด มันหนีระบบโควต้าไม่พ้น แม้แต่ในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดคนหนึ่งของไทยเนี่ยอยู่มาแปดปีในอำนาจเนี่ย ท่านก็ต้องอยู่อยู่บนการสนับสนุนของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล นะฮะ แล้วแต่ว่าแต่ละยุคแต่ละยุคมีพรรคอะไรร่วมรัฐบาลบ้างพรรคประชาธิปัตย์พรรคกิจสังคมพรรคชาติไทยแล้วแต่สลับสลับเปลี่ยนกันไป พรรคไหนได้สสเยอะก็ได้โควต้ารัฐมนตรีเยอะแปลกตรงไหนฮะ แต่ว่าที่พิเศษก็คือพลเอกเปรมจะมีโควต้าของตัวเองที่จะดึงเทคโนแครตนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆ เข้ามาดูแลเรื่องกระทรวงการคลังดูแลเรื่องความมั่นคงดูแลเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆที่มันจำเป็นที่จะไม่ปล่อยให้นักการเมืองเข้ามาทำนะเราจึงได้คนเก่งที่ไม่อยากจะไปแปดเปื้อนการเมือง มาอยู่ในโควต้าแต่เราไม่อาจเอาทุกคนทุกตำแหน่งรัฐมนตรี เป็นเทคโนแครตหมด นี่คือการผสมผสานการแชร์พื้นที่ระหว่างการเมืองในเชิงอุดมคติ กับการเมืองในโลกความเป็นจริง สิ่งที่คุณอนุทินทำไม่ต่างจากสิ่งที่พลเอกเปรมทำล่ะครับคือหลักการเดียวกันขาจะได้มากได้น้อยก็ค่อยว่ากัน การเปิดพื้นที่ให้คนอย่างสุภจี เอกนิติศรีหศักดิ์เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองและถ้าทุกพรรคการเมืองเปิดพื้นที่แบบนี้ มันก็ยิ่งดีครับทุกพรรคแข่งกันไปหาคนเก่งคนดีที่อยู่นอกระบบการเมืองมาแชร์ เก้าอี้ ในพรรคตัวเอง มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ มันผิดตรงไหนอะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละถ้าจะสรุปว่าใครเป็นพรรคเหมือนใครอะไรยังไงนั่นก็เป็นความเห็นของท่าน แต่ผมก็มีประเด็นที่ ที่มีมุมมองแบบนี้ นะครับ